สั้นเรื่อง เมื่อฉันเปิดเทอมวันแรกก็สายแล้วไปดูกันเลยค่ะ โอ้ยตอนนี้ลูกตื่นหรือยังไปดูสิฉันเตรียมข้าวเช้าไว้ให้แล้วเนี่ย ลูกตื่นได้แล้วเร็วๆ มันสายแล้วเนี่ย โอ้ยแม่คะ เร็วๆไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้นะมานี่เลยขี้เกียจ แม่บอกให้ไปอาบน้ำ อาบเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวแม่ตามมาดู ลูกคนนี้นี่ เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้า แล้วทำไมน้ำไม่ไหลเนี่ย อ๋อไหลแล้วไหลแล้วเมื่อกี้เราไม่ได้ดูอ่ะ เสร็จแล้วเปลี่ยนชุดที่ห้องดีกว่า วันนี้ใส่ชุดนักเรียน แต่งตัวเสร็จแล้วไปหาแม่ดีกว่าแม่คะแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ ถ้าแต่งตัวเสร็จแล้วก็มาทานข้าวเร็วๆสิ เนี่ยเพื่อนเขาไปโรงเรียนกันหมดแล้วเนี่ยเหลือเธอคนเดียวเนี่ยนี่มันก็แปดโมงแล้ว แต่ว่าคุณครูบอกว่าให้ไปตอนเก้าโมงก็ได้นะคะแต่ว่านี่มันแปดโมงสี่สิบสี่แล้วไง มันก็สายไหม โอเคค่ะคุณแม่ กินอิ่มแล้วค่ะอืมไปโรงเรียนดีๆนะลูกอย่าให้รถชนนะ ค่ะ ไปโรงเรียนก็ต้องขี่จักรยานเองจักรยานขาก็ยังก็ยังยันไม่ถึงเลยเนี่ย ดูสิ โรงเรียนก็อยู่ใกล้ไกลเอ้ยเดี๋ยวลืมกระเป๋า เอากระเป๋ามาแล้ว เฮ้ย ไม่อยากไปโรงเรียนเลยอยากตื่น จนตอนเที่ยงเลยเนี่ยโอ้ยวันนี้เราก็ตื่นสายอีกตอนนี้เป็นเวลากี่โมงก็ไม่รู้ เฮ้ย แต่ว่าเราไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเพราะว่าเราลืมเอามานี่เองแต่ว่าเราขี้เกียจเอามาเพราะว่ากลัวสาย เนี่ยเราเข้าเรียนสายแน่เลยเนี่ย เพราะตอนนั้นแม่บอกว่าแปดโมงสี่สิบสี่ โอ้ยไม่น่าลืมกระเป๋าเลยเรา ชึบ เอาจักรยานเก็บไว้ก่อน โอเค ไงเพื่อนๆไปหาเพื่อนๆดีกว่า โอเค are you ready เพื่อนๆสวัสดีอ้าวสวัสดีเธอมาแล้วเหรอ ใช่ฉันมาแล้ว นี่อาจารย์เกลียนคาบนี้ นี้ค่ะพละนะจ๊ะออกกำลังกายก่อนนะจ๊ะทำท่านี้ค่ะ อ่ะนักเรียนต่อไปครูจะให้นักเรียนทำท่านี้นะคะเอาไปไปไป โยและนี่คือสิ่งที่เด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับ งัด เอ้ย โอเคค่ะคุณครูโยโย่ไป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 โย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  อ่ะ เต้นเก่งมากเลยลูกมาเต้นให้เพื่อนดูสิ โยโย่ปลายปลายปลายโยโยโอโอโอ ที่พวกเธอทำท่าตามฉันสิคะ ทำท่าตามฉันสิเนี่ย ครูถอยออกไปนะคะนี่ค่ะทำท่า twerk เลยนะคะ โย่และนี่คือสิ่งที่เด็กวัด โย่ นักเรียนคาบนี้เป็นคาบ คาบ เป็นคาบว่างนะจ๊ะนักเรียนทำอะไรก็ได้เป็นเล่นได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าโรงเรียนเราอะผอใจดีจ้าไปเล่นได้เลยโอเคค่ะงั้นหนูขอไปเล่นก่อนนะคะ โอเคค่ะคุณครูงั้นหนูขอไปเล่นก่อนนะคะ ห้อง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  ไปแกล้งเพื่อนดีกว่า ห้อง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 เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะนาย ใช่นั่นตัวอะไรอ่ะห้อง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  เฮ้ยนี่เธอจะมาแกล้งฉันเหรอ ห้อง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  เฮ้ยน่ากลัวจังเลยวิ่งหนีดีกว่าห้อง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  แกล้งเพื่อนนี่มันดีจริงๆเลย ไปดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืม กด กระดิ่งกริ๊งกิ้งด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย